ครับต่อจากเนื้อหาในวิดีโอชุดที่แล้ว ซึ่งเป็นเนื้อหาที่ ผมได้สอนนักศึกษาไปแล้วในครั้งสุดท้าย แต่ว่าในวันนั้นเราบันทึกภาพวิดีโอไว้ไม่สำเร็จนะครับ ย้อนกลับมาที่เมื่อสักครู่เนี่ยในวิดีโอชุดที่2เนี่ยเราได้ทำการหาความเร่ง 23n ไปแล้วว่าได้ทั้งหมดเนี่ย 1.85 เมตรต่อวินาทีนะได้ 1.85 เมตรต่อวินาทีกำลัง2นะครับ แล้วก็ได้ทำการเขียนภาพ เวกเตอร์ A23n เนี่ยไว้บนกระดาษเรียบร้อยแล้วนะครับ ย้อนกลับมาทบทวนอีกทีว่าอย่าลืมว่าเราใช้มาตราส่วน ความเร่งเนี่ย1เซนติเมตรเท่ากับ 0.2 เมตรต่อวินาทีกำลัง2ดังนั้น หากความเร่งเรามี 1.85 เมตรต่อวินาทีกำลัง2เนี่ยเราก็นำ 1.85 เมตร หารด้วย 0.2 ซึ่งทำให้นักศึกษาต้องวาดรูปความเร่ง A23n เนี่ยไปบนกระดาษ 9.25 เซนติเมตรนะ เพราะนั้นนี่คือที่ สิ่งที่เรา วาดไว้ก่อนหน้านี้ นะ A23n มีทิศทางจากจุด 23 พุ่งขึ้นไปข้างบน ไปด้านขวาเอียงไปข้างบน 9.25 เซนติเมตร ถ้าย้อนไปที่รูปภาพเนี่ยสังเกตว่าจุด IC 23 เนี่ยอยู่ตำแหน่งนี้ จุด IC 12 อยู่ตำแหน่งนี้ นี่คือชิ้นที่ 2 เพราะนั้นความเร่ง A23n จึงพุ่งจาก 23 ไปหา 12 คือไปด้านขวาและเอียงขึ้นข้างบนไปด้วยนะครับ ส่วนภาพนี้เป็นภาพที่ สัปดาห์ก่อนหน้านี้ผมได้ทำการเขียน A23n เนี่ยแยกออกมาจากชิ้นส่วนเครื่องจักร เนื่องจากว่าถ้าเราไปรวมในชิ้นส่วนเครื่องจักรเนี่ย เส้นไม่ว่าจะเป็นความเร่งความเร็วการหาจุดศูนย์กลางชั่วขณะ มันจะเต็มไปหมดมันจะทำให้นักศึกษาแยกภาพได้ค่อนข้าง ยากนะ จึงมีความจำเป็นต้องแยกความเร่ง A23n เนี่ยออกมาข้างนอก ก็ยังยึดเหมือนเดิมว่านี่ มีทิศทางจาก 23 เอียงไปเพื่อพุ่งเข้าหาจุด 12 และก็วาดมาทั้งหมด 9.25 เซนติเมตรนะครับ หลังจากนั้นเนื่องจาก โจทย์กำหนดอีกเช่นเดียวกันว่า ทุกชิ้นจุด CG มีอยู่ที่ตำแหน่งเศษ1/2ของความยาวทั้งหมด ยกเว้นชิ้นที่ 5 ชิ้นที่ 5 กำหนดให้อยู่ที่ตำแหน่งเศษ1/3ของความยาวทั้งหมดนะครับ ดังนั้น เมื่อเราต้องการจะหาความเร่งบนจุด CG บนชิ้นที่2เนี่ยเนื่องจาก A23 มีเฉพาะความเร่งสู่ศูนย์กลางไม่มีความเร่ง A23T เนื่องจากชิ้นที่2มีความเร็วรอบคงที่ดังนั้นเมื่อเราทราบว่าชิ้นที่2มีจุด CG อยู่ตรงกึ่งกลางง่ายเลย ว่าเส้นสีแดงไปตามแนว A23N ทับกันเลยนะแต่มีขนาดแค่เพียงครึ่งเดียวก็คือ 9.25 เซนติเมตรหาร 2 จริงๆต้องได้ประมาณ 4.6 เซนติเมตรนะครับ ก็ใช้ 4.6 เซนติเมตรจะดีกว่าแต่ตอนนี้ใช้ 4.7 ไปแล้วขออนุญาตใช้ต่อไปนะครับ ได้ 4.7 เซนติเมตรนะครับ แต่เราจะตอบอย่างนี้ไม่ได้เราจะต้องนำมาเปลี่ยนหน่วยก็คือเปลี่ยนจากเซนติเมตรให้เป็นเมตรต่อวินาที ดังนั้นครึ่งหนึ่งของความเร่ง A23N นะก็คือ 4.7 เซนติเมตรเรานำมาคูณด้วยสเกล 0.2 นั่นแสดงว่า จะได้ความเร่งที่จุด CG บนชิ้นที่2เนี่ยเท่ากับ 0.94 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง นะครับ เราได้แล้วง่ายๆเลย ACG 2 จุด CG อยู่ครึ่งหนึ่ง ACG 2 ก็ครึ่งหนึ่งของ A23N แต่ว่ามันดีตรงที่ง่ายที่ว่า A23 เนี่ยมันไม่มี A23T ไงมันก็เลยสรุปอย่างนี้ได้เลยนะต่อไปมาดู ACG 3 บ้าง เนื่องจาก A บนชิ้นที่3เนี่ยมันเป็นการ หมุนแบบความเร็วรอบไม่คงที่ดังนั้น ก่อนการที่จะหา ACG 3 ได้เนี่ยอย่าลืมว่าก่อนหน้านี้มันมี A 34 ทับ 23N แล้วก็มี A 34ทับ 23T ด้วยนะพูดง่ายๆคือตอนที่เราหาความเร่ง A 34น่ะเราต้องเอา A 23บวกด้วย A 34ทับ 23N และบวกด้วย A 34ทับ 23T มันมีทั้ง แนวสู่ศูนย์กลางและในแนวแทนเจนเลยแบบนี้เนี่ยมันก็ทำให้การหา ACG 3เนี่ยยากขึ้นอีกนิดนึงแต่ก็ไม่ยากเกินความสามารถของนักศึกษา สาขาเรานะครับ TAM TA นะครับ เนื่องจากจุด CG บนชิ้นที่3เนี่ย มันอยู่ระหว่างความยาวชิ้นที่2 2 3 และ ถึงจุด 34 จากเงื่อนไขที่กำหนดว่าชิ้นที่3จุด CG ก็อยู่ตรงกึ่งกลางเหมือนกัน ดังนั้น ก็ง่ายอีกเหมือนกันนำ A 34ทับ 23N เนี่ยหารด้วย2พอหารด้วย2ก็ได้ลูกศรสีแดงนะนั่นคือได้ ACG 3ทับ 23N เป็นครึ่งหนึ่ง ขณะเดียวกัน เมื่อมันมีความเร่ง A 34 ทับ 23T มันก็ต้องมีความเร่ง ACG 3 ทับ 23T เช่นเดียวกัน และจากจุด CG ที่อยู่กึ่งกลางบนชิ้นที่ 3 เราก็หาร 2 เอา A 34 ทับ 23 หาร 2 เหมือนกัน เพราะฉะนั้นหาร 2 แล้วเท่าไหร่เนี่ยก็เอาไม้บรรทัดไปไงฮะวัด นะย้ำนะครับเวลา ถ้าเราต้องการความละเอียดแม่นยำสูงมากกว่านี้ใช้โปรแกรมเขียนแบบ ในการวาดภาพแล้วก็วัดขนาดจะแม่นยำที่สุด แต่วิชานี้ผมยังไม่ให้พวกเราใช้ เพราะว่า ไม่รู้เวลาสอบเนี่ยนักศึกษาจะตกเพราะว่าไม่เข้าใจวิชาลิงก์หรือว่าทำวิชาเขียนแบบด้วยคอมพิวเตอร์ไม่ได้กันแน่ ดังนั้นเดี๋ยวมันจะเป็นปัญหาที่มันไม่อยากเอามาเกี่ยวกันนะแต่อีกสักครู่หนึ่งถ้ามีวิดีโอชุดต่อไปเนี่ยผมจะเริ่มใช้คอมพิวเตอร์ในการเขียนแบบเนี่ยเริ่มเขียนภาพเพื่อสอนเราแล้วสอนแต่ว่าไม่ให้พวกเราจะทำก็ได้ แต่เวลาสอบสอบด้วยการเขียนมือนะครับ ก็วัดขนาดออกมา เช่นได้ประมาณ 5 เซนกว่าๆนะเพราะฉะนั้น ACG 23 ทับ 23 ก็ได้ 2 เซนกว่าๆเช่นเดียวกันนะก็วาดรูปลงไป ขณะ เรานำลูกศรสีแดงเนี่ยเวลาจะหาความเร่งที่จุด CG บนชิ้นที่ 3 เนี่ยนักศึกษาจะต้องนำลูกศรสีแดงซึ่งเป็น AG 3 ทับ 23 N เนี่ยเอาไปบวกกับ นี่ข้างบน A 2 3 N แทนที่จะบวกด้วย A 34 ทับ 23 N เราก็เอา ACG 3 ทับ 23 N เนี่ย เข้าไปบวกแทนเอาหางไปต่อหัวซะทิศทางอย่าสับสนนะต้องเหมือนเดิมเนี่ย ลูกศรชี้ลงมาข้างล่างด้านซ้าย นะ อันนี้ก็ต้องลูกศรชี้ลงมาด้านล่างด้านซ้ายเช่นเดียวกัน ซึ่งจะสอดคล้องกับ ชิ้นที่ 3 ไง ชิ้นที่ 3 เนี่ย มีจุด 34 อยู่ที่นี่ จุด 23 อยู่ที่นี่ เพราะนั้น A 34 ทับ 23 N จุด 23 จะกลายเป็นจุดศูนย์กลาง ความเร่งก็ต้องพุ่งลงข้างล่างแบบนี้ ซึ่งจุด CG บนชิ้นที่ 3 เนี่ยอยู่แถวๆนี้ ความเร่ง ACG 3 ทับ 23 ก็ต้องพุ่งเข้าหา 23 เช่นเดียวกัน นั่นคือ ACG 3 ทับ 23 N นะครับ เราก็เอาเวกเตอร์ที่เรา ทำการวัดแบ่งครึ่งได้เนี่ยใส่ตามลูกศรเอาหางต่อหัวไป หลังจากนั้นนำ ACG 3 ทับ 23 T นะ ACG 3 ทับ 23 T เอาหางต่อหัวจากไอตัว N เนี่ย ไปอีกครั้งหนึ่ง เมื่อนำ A 2 3 N บวก ACG 3ทับ34 N บวก ACG 3ทับ34 T เนี่ยบวกกันแล้วนักศึกษาให้ลากเส้นตรงจากจุด origin ไปยังหาปลายไปยังหัวลูกศรที่เป็นผลลัพธ์ของการบวก นักศึกษาจะได้ลูกศรสีเขียว ซึ่งเป็นผลลัพธ์ที่เรียกว่า ACG 3ซึ่งนักศึกษาก็ต้องทำการ จริงๆแล้วขนาดเนี่ยถ้าอยากจะรู้ว่าเป็นกี่องศาเนี่ยก็ใช้ครึ่งวงกลม ในการ วัดมุม ว่ามุมของเส้นสีเขียวเนี่ยออกมาเป็นกี่องศาถ้าต้องการทราบตัวเลขแต่ถ้าไม่ต้องการทราบตัวเลขก็บอกตรงเลยทิศทางเป็นยังไงทิศทางก็ตามที่เห็นในรูปภาพอันนี้ชัดเจนชัดเจนที่สุดเลยนะครับส่วน ขนาดของความเร่ง ACG 3นักศึกษาก็ต้องทำการวัด เช่น วัดได้ ต้องบอกว่าประมาณแล้วกันนะเพราะผมต้องชะโงกดู วัดได้ 6.7 เซนติเมตรอย่างนี้เนี่ย นะ ถ้าเราวัดได้ 6.7 เซนติเมตร เราก็มาเปรียบสเกลนะ 6.7 เซนติเมตร คูณสเกลกลับไปคูณ 0.2 นั่นหมายความว่าเราได้ความเร่ง ACG 3เนี่ยเท่ากับ 1.34 1.34 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง นะจริงๆแล้ว เวลาเขียนรูปภาพไม่ต้องมาเขียนเท่ากับ 1.34 เซนติเมตรต่อวินาทีกำลังสองเมตรต่อวินาทีกำลังสองแบบนี้นะครับให้ ไปเขียนสรุป ในพื้นที่แคบๆด้านซ้ายก็ได้ด้านขวาก็ได้เขียนสรุป ACG 3 วัดได้ 6.7 เซนติเมตรแล้วเขียนว่าเพราะฉะนั้น ACG 3 เท่ากับ 1.34 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ในรูปให้เขียนเฉพาะ AG 3 เพราะว่ามันจะได้ไม่เปลืองพื้นที่ในการวาดรูปนะครับก็ สรุปนี่คือวิธีการหา A23N และ ACG 2 และ ACG 3 ในกรณีแรก ACG 2 ไม่มี แกน T มีเฉพาะแกน N ส่วน ACG 3 ต้องหาทั้งแกน N และแกน T ก็ได้ผลลัพธ์อย่างนี้ส่วนการหาความเร่งอื่นๆนั้นไม่ว่าจะเป็นชิ้นที่ 4 ชิ้นที่5ชิ้นที่4ไม่สิ ชิ้นที่5เนื่องจากชิ้นที่2ชิ้นที่3และชิ้นที่5เนี่ยเป็นชิ้นส่วนที่มีลักษณะ ตรงเหมือนกัน ก็ให้ใช้วิธีการดังนี้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการ หาความเร่งจากอัตราส่วนความยาวว่าอยู่ตรงกลางหรือเปล่าหรืออยู่เศษ1/3ของชิ้นงานเหมือนชิ้นที่5หรือเปล่าเนี่ยแล้วก็เอามาผนวกกับว่า มันมีการคำนวณในแกน n ไหมต้องคำนวณในแกน t ไหม เพราะนั้นวิธีการหาความเร่งที่จุด CG บนชิ้นที่2ชิ้นที่3และชิ้นที่5ซึ่งมีลักษณะเส้นตรงชิ้นส่วนเป็นเส้นตรงเหมือนกันเนี่ยให้ใช้วิธีการเหมือนที่ผมสอนไว้ ในเรื่องนี้ทุกประการเลยส่วนการหาจุด CG ความเร่งที่จุด CG บนชิ้นที่4ยากอีกนิดนึงแปลกอีกนิดนึงเนื่องจากว่าชิ้นที่4เนี่ยมันไม่ใช่ชิ้นส่วนในลักษณะเส้นตรงชิ้นที่4มีลักษณะชิ้นส่วนเนี่ย เป็น แผ่นสามเหลี่ยมเนี่ยอันนี้เป็นชิ้นที่4หรือพูดอีกอย่างว่าถ้าชิ้นส่วนมีลักษณะอื่นๆไม่ใช่เป็นเส้นตรงเช่นชิ้นส่วนมีลักษณะเป็นแผ่นวงกลมใหญ่ๆชิ้นส่วนมีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมใหญ่ๆชิ้นส่วนมีลักษณะเป็นรูปต่างๆแม้กระทั่งชิ้นส่วนที่มีรูปร่างโปรไฟล์เหมือน เมาส์เนี่ยชิ้นส่วนแปลกๆมีจุดหมุน ตรงนี้จุดหนึ่งอีกจุดหนึ่ง อีกจุดหนึ่งมีจุด เจาะรูตรงนี้เนี่ย มันก็ถือว่ามีบริเวณรอบๆเนี่ย ลักษณะแปลกๆอย่างนี้เนี่ยเราจะใช้วิธีการเหมือนชิ้นที่2ชิ้น3ชิ้นที่5ไม่ได้เราจะต้องทำการหาจุด CG ก่อนว่าไอ้ชิ้นส่วนเนี้ยจุด CG มันอยู่ตรงกลางหรือเปล่าคงไม่แน่ อาจจะขวาหรืออาจจะซ้ายและอาจจะเอียงขึ้นไปนิดนึงอย่างนี้เนี่ยเราไม่ทราบได้เพราะนั้นนักศึกษาจะต้องย้อนกลับไปที่วิชาเดิมๆ ก็คือวิชากลศาสตร์วิศวกรรมว่าการหาจุด CG ของพื้นที่เนี่ยหาอย่างไรถ้าเป็น CG ของรูปสี่เหลี่ยมวิธีการหาคือจุด CG อยู่ตรงกลางของพื้นที่สี่เหลี่ยม แต่ถ้าเป็นการหาจุด CG บน ชิ้นส่วนที่เป็นลักษณะ สามเหลี่ยมแบบนี้ จุด CG อยู่ที่ระยะ วัดจากมุมฉากไปด้านนี้เศษ1/3ของความยาว จุด CG วัดจากด้านนี้ซึ่งเป็นมุมฉากวัดมาทางด้าน นี้เศษ1/3ของความยาวเช่นเดียวกันดังนั้นถ้าเป็นรูปสามเหลี่ยมเนี่ยจุด CG จะอยู่เศษ1/3เศษ1/3ซึ่งทำให้ได้ข้อมูลว่าจุด CG ของสามเหลี่ยมอย่างเช่นรูปนี้น่าจะอยู่แถวแถวนี้เช่นด้านนี้ยาว9เซน เพราะฉะนั้นต้องวัดมา3เซนแล้วก็ลากเส้นตรงขึ้นมา ด้านนี้ยาวสมมติ6เซนนักศึกษาต้องวัดมาเซน1ส่วน3คือ2เซนแล้วก็ลากเส้นออกมามันจะตัดกันบริเวณนี้นั่นคือจุด CG ของชิ้นที่มีลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก แต่ถ้าเป็นจุด CG บนสามเหลี่ยมที่ไม่ใช่มุมฉากเนี่ยก็ต้องมีวิธีการหาที่อีกแบบหนึ่งก็ไม่ยากอะไรนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยขอจบวิดีโอความเร่ง CG บนชิ้นที่มีลักษณะชิ้นส่วนที่ตรงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ